การตรวจความสะอาดของอาหารและภาชนะอุปกรณ์ด้วยตนเอง อาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เพราะอาหารให้พลังงานและช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกาย แต่การเลือกรับประทานอาหารนอกจากจะมุ่งเน้นให้ครบถ้วนตามหลักโภชนาการแล้ว ยังต้องคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยของอาหารด้วย หากรับประทานอาหารที่มีเชื้อโรคหรือสารปนเปื้อน ย่อมส่งผลให้ผู้บริโภคเจ็บป่วยได้ โดยเหตุนี้กองสุขาภิบาลอาหารและน้ำจึงได้คิดค้นและพัฒนาชุดทดสอบความสะอาดของอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ และมือผู้สัมผัสอาหารขึ้นมา โดยมุ่งเน้นให้ง่ายต่อการใช้งาน และอ่านผลสะดวกรวดเร็ว สามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเอง เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านสุขอนามัยของท่านและสังคมส่วนรวม ชุดอุปกรณ์ภาคสนามตรวจโคลิฟอร์มแบคทีเรีย ชุดอุปกรณ์ประกอบด้วย น้ำยาตรวจหาเชื้อโรคโคลิฟอร์ม ไม้พันสำลีที่ฆ่าเชื้อแล้ว คัตเตอร์ สำลีก้อน ช้อนพลาสติก แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรค ขั้นตอนการตรวจหาโคลิฟอร์มแบคทีเรีย การตรวจภาชนะอุปกรณ์และมือ 1. จุ่มไม้พันสำลีในน้ำยา SI2 บิดพอหมาด ไม้พันสำลี1ก้านต่อน้ำยา1ขวด ต่อภาชนะอุปกรณ์5ชิ้นของแต่ละประเภทภาชนะ สำหรับวิธีการสวอป ในการสวอปจานชาม ถ้วย ให้สวอปพื้นที่สัมผัสอาหาร 2 x 2 ตารางนิ้ว 5 ชิ้น ต่อน้ำยา1ขวด ต่อไม้พันสำลี1ก้าน สำหรับวิธีการสวอปมือผู้สัมผัสอาหาร หงายฝ่ามือขึ้น สวอปจากปลายนิ้วถึงข้อที่2 ทุกนิ้ว นอกจากนิ้วหัวแม่มือให้สวอปถึงข้อที่1 หักไม้สวอปโดยดึงไม้ให้พ้นปากขวดประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วหักไม้กับปากขวด ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 17-24 ชั่วโมงก่อนอ่านและรายงานผล
การอ่านและรายงานผล ถ้าสารละลายเปลี่ยนสีจากสีม่วง เป็นสีเหลืองภายใน 17-24 ชั่วโมง แสดงว่ามีเชื้อโคลิฟอร์ม ให้รายงานผลเป็นบวก แต่ถ้าสารละลายยังคงมีสีม่วง หรือจางลงเล็กน้อย แสดงว่าตัวอย่างนั้นไม่มีเชื้อโคลิฟอร์ม ให้รายงานผลเป็นลบ การตรวจอาหาร อาหารแข็ง ให้ใช้กรรไกรตัดอาหารให้มีขนาดเล็กลง และใช้ช้อนที่ฆ่าเชื้อแล้ว ตักอาหารใส่ลงในขวดน้ำยาประมาณ 1 กรัม ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 17-24 ชั่วโมง อ่านและรายงานผล สำหรับอาหารเหลว ใช้ช้อนชาที่ฆ่าเชื้อแล้ว ตักอาหารประมาณ 1 มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดน้ำยา ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 17-24 ชั่วโมง อ่านและรายงานผล ควรงดเก็บอาหารที่มีรสเปรี้ยว เช่นยำต่างๆ แกงส้ม มะเขือเทศ และงดเก็บอาหารที่มีสีเหลืองหรือสีดำ เช่น น้ำเก๊กฮวย น้ำโอเลี้ยง และเฉาก๊วย